ในเกาหลีก็มีเด็กช่างเหมือนกันนะ วันก่อนมีคนถามมานะคะว่ามีการตีกันของเด็กช่างมั่งไหมนะคะนานาจะมาอธิบายเรื่องระบบการศึกษาของเกาหลีสั้นๆให้ฟังนะคะ เกาหลีเนี่ยเขาจะเรียนฟรีหมดเลยนะคะ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมปลายนะคะ โดยอนุบาลเนี่ยคือเราจะไปรับหกโมงเย็นก็ได้ ว่าจะไปรับตอนบ่ายสองก็ได้แล้วแต่ที่เราจะกำหนดไว้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นประถมเนี่ยเรียนฟรีนะคะ โรงเรียนเขาจะเลิกเร็วนะคะ ก็จะเลิกประมาณบ่ายโมงสำหรับมัธยมต้นกับมัธยมปลายก็จะเลิกประมาณบ่ายสามโมงเย็นนะคะ หรือบ่ายสองดังนั้นในช่วงของเด็กประถมเนี่ยพอเลิกเรียนแม่ทำงานออฟฟิศหรือว่าทำงานอะไรเงี้ยก็จะไม่สามารถไปรับลูกได้ถูกไหมคะเขาก็จะมีระบบของให้เรียนต่อได้นะคะ ในโรงเรียนนะ สมมติว่าในห้องนึงเนี่ยมี สามสิบ คนเขาจะรับแค่แบบ สิบ คนหรือว่า ห้า คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยจะต้องไปเรียนพิเศษข้างนอกเอาเองนะคะ แต่ถ้าเป็นมัธยมปลายเนี่ยก็จะเหมือนเมืองไทยนะคะ ก็จะมีสายเข้าสำหรับเข้ามหาลัยก็จะมีสายปวช สายเด็กช่าง ถ้าใครที่พ่อแม่ลงไปในแนวสายสำหรับเข้ามหาลัยเขาก็จะส่งลูกไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายโรงเรียนนี้ แต่ถ้าไปโรงเรียนช่างก็จะมีต่างหากนะคะ ซึ่งในโรงเรียนช่างเนี่ยที่เขาถามมานะคะว่ามีตีกันไหมไม่เคยเห็นข่าวนะคะ ถามว่ามีการกลั่นแกล้งเพื่อนในห้องอะไรเงี้ยมีเยอะมากนะคะ เขาจะเรียกว่าหวังต้าเนาะคือแบบในห้องห้องหนึ่งก็จะมีเพื่อนหนึ่งคนที่ถูกกลั่นแกล้งจากทั้งคำพูดหรือว่าจากการกระทำอะไรเงี้ยนะคะ หน้านี้นานาจะเห็นข่าวบ่อยนะคะ หลังๆอาจจะไม่ค่อยได้ดูข่าวเนอะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า แต่ของปีสองปีที่แล้วเนี่ยออกข่าวดังๆเลยนะคะ ที่ปูซานที่เป็นเด็กผู้หญิงโดนเพื่อนๆแกล้งไปเปิดห้องในโรงแรมแล้วก็เอาบุหรี่จี้ ตัดผมเอาน้ำร้อนราด คือเด็กเกาหลีเนี่ยเวลาแกล้งกันเนี่ยค่ะ แกล้งกันแบบอย่างนั้นจริงๆนะคะ อาจจะมีการต่อยตบในห้องเรียนโดยที่คุณครูไม่รู้ หรือว่าหลังเลิกเรียนจะมีการแบบพาเพื่อนๆมาหลายคนมาลุมคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเห็นข่าวนะ บางคนเนี่ยถึงขนาดคอตอๆเลยนะคะ เพราะว่าทนแบบความกดดันพวกนี้ไม่ไหวอะไรเงี้ย หากใครเคยดูข่าวหรืออะไรยังไงเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ